ตื่นเต้นทุกคนตื่นเต้น ถ้าได้ที่หนึ่งสาวร่มจะแจก iPhone 11 17 นะคะ เราจะสู้เพื่อ iPhone 17 ค่ะ ต้นไม้มันบังหมดเลย ที่ยากคือวิ่งมาตรงผิดอะแล้วต้นไม้มันบัง เราไม่รู้ว่าจุดที่เรายืนมันเข้าวงหรือยัง เออ GM ตัดต้นไม้ให้หน่อยค่ะ เพื่อ iPhone 11 เอ้ย17ทุกคน iPhone 17ต้องแวะต้องแวะ อีกกิวเขาจะประกาศแจก iPhone เลยนะถ้าได้ ไอ้นี่นะถ้าเจอแบบว่าพ่อของแม่เรียกว่าตานี่งง จะแบบว่าพ่อของแม่พ่อของตาพ่อของ สติสติสติเพื่อ iPhone 17ทุกคน เปียกก็เฮียแล้วอุ๊ยขอโทษค่ะเปียกก็แย่แล้วค่ะ กล่องโฟมไม่ใช่ขยะเปียกนะคะ ถึงแม้มันจะเปียกข้าวก็เถอะนะคะ เนี่ยพ่อของแม่เรียกว่าตาเนี่ยงงงงงงจริงไหมวะจริงไหมวิ่งมาแล้วพ่อของแม่เรียกว่าตาถูกต้องถูกต้องถูกใจเย็นใจเย็น คราวที่แล้วหลุดที่เขาถามนี้นะพ่อของแม่เรียกว่าตา หมดยังวะเหนื่อยเนี่ยเหนื่อยเหนื่อย ไก่ก็เฮียแล้ว <laughs> ท่านไม่รู้ ออกตัวช้าไป หนูพลาดแล้วนะคะ เนี่ย ใครรอดบ้างวะ ขอดูหน่อย หนูว่าหนูวิ่งแล้วเข้าแรกๆแล้วนะ เสียใจ เรามาเชียร์ต่อกันนะคะ เหลือใครเหลือบ้าง คนที่เหลือ5คนนะ ขอเดินไปดูหน่อย นี่นะคะ น้อนหมี วอดวาย เราเชียร์คนไหนไป แล้วก็ เราว่าเบอร์7ได้ว่ะทุกคน เดี๋ยวดูก่อนนะ ดูโงเฮงเอาก่อน เฮ้ย เหลือ4แล้วเหรอ มีคนสะดุดขาตัวเองแอบเห็น เอา เหลือนะคะ ซากุระ กับอีกคนน่าจะวอดวายอะ วอแวร์อะ คนนั้นน่าจะได้ ทำไมเหลือ2คนอะไรอีกคนนึง อุ้ยหลุดไปแล้ว เหลือ2คน น้อนหมีกับซากุระนะคะ น่าจะ คำถามตัดสินละ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเมาส์หายเมาส์หาย เอ๊ะทำไมคนนี้ไม่เห็นใน list ใครวิ่งเข้าก่อนนะคะคำถามนี้จะเป็นผู้ชนะ อุ้ยตายแล้วซากุระได้ทุกคนซากุระได้ เย้ไม่ได้เชียร์ เย้ไม่ได้เชียร์ โอเคก็ตื่นเต้นมากตื่นเต้นมาก อดได้ iPhone ค่ะไม่เป็นไร รอบหน้าเอาใหม่ ไปยินดีกับคุณซากุระก่อนนี่ไง RL ซากุระ ก็ <laughs> จะขอบคุณเขาทำไมเราไม่ได้อั่งเปา ขอบคุณ ขอบคุณทำไมไม่รู้ขอบคุณทำไมรู้ ขยันสร้างคอนเทนต์นี่แน่ <laughs> โอเค คลิปนี้นะคะลากันแค่นี้ค่ะ